เรินอันเลอร์ผ่านความเป็นความตายมากับข้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสำหรับข้านางไม่ได้เป็นแค่ขุนนางเท่านั้นแต่เป็นคนรู้ใจด้วย
จริง
ท่านแม่ทัพ พวกนางไม่ควรค่าที่จะให้ท่านต้องโกรธหรอก
เหตุใดนางถึงได้ใส่อาภรณ์งดงามเช่นนี้ วันนี้เป็นวันใด นางลืมไปแล้วจริงเหรอ
อันเลอร์ไม่เคยเห็นองค์รัชทายาทจะดูแลแม่นางใดเช่นนี้มาก่อน นึกว่าพระองค์จะไม่รู้จักทนุถนอมอ่อนโยนต่อสตรีซะแล้ว ที่แท้คนที่อยากทนุถนอมไม่ใช่อันเลอร์นี่เอง น้อยใจจัง
เรินอันเลอร์ เจ้าเป็นขุนนางคนสำคัญในต้าจิ้งของข้า เมื่อเทียบกับความน่าสงสารเจ้าควรค่าต่อการให้เกียรติและความชื่นชม มากกว่าความห่วงใย ภายภาคหน้าพวกเราอย่าประคับประคองช่วยเหลือกันมากกว่า
อ๋อ
ใต้เท้าเหรินเป็นขุนนางที่ฝ่าบาทโปรดปรานได้มางานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ นับเป็นเกียรติของเฉิงเอิน นางหมายความว่าอะไร
คำพูดอ่อนหวานที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมนี้ ก็เพื่อเตือนคุณหนูของเราว่าในสายตาขององค์รัชทายาท เจ้าก็เป็นแค่ขุนนาง
อืม
เรินอันเลอร์ผ่านความเป็นความตายมากับข้าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสำหรับข้านางไม่ได้เป็นแค่ขุนนางเท่านั้น แต่เป็นคนรู้ใจด้วย
องค์รัชทายาทข้าใช้ทหารเรือ30,000 นายมาขอตำแหน่ง เดินทางแสนไกลมายังเมืองหลวงเพื่อขอตำแหน่ง ทุกคนต่างก็รู้ว่าข้ามีใจให้องค์รัชทายาท ท่านพูดต่อหน้าผู้คนมากมายว่าข้าคือคนรู้ใจท่านอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ แต่เหตุใดคืนนั้นข้าจำได้ว่าหลังจากที่พระองค์ดื่มจนเมาแล้วก็ไม่ได้พูดเช่นนี้นะเพคะ
เรินอันเลอร์
พูดว่าอะไรนะ
องค์รัชทายาท ข้าจำได้ว่า ท่านไม่ชอบดื่มสุรา
เจ้ายังจำนิสัยของข้าได้ด้วยเหรอ
ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับองค์รัชทายาท เฉิงเอินไม่มีทางลืมเจ้าค่ะ
จีหยวน ข้าก็เช่นกัน แม้ข้าไม่ชอบสุรา แต่ข้ากลับจำได้ว่าเจ้าชอบสุรามาก
องค์รัชทายาท ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นเฉิงเอินแล้ว
ข้าลืมไป เฉิงเอิน
อกหักดังป๊อก
เอ๊ะ
ดื่มย้อมใจ
ใต้เท้า ท่านกำลังเป็นห่วงใต้เท้าเหรินใช่หรือไม่
ข้าเป็นกังวล อันเลอร์มีใจกับหานเย่ไปแล้ว งานเลี้ยงคัดเลือกพระชายานี้ นางจะต้อง ผลักตี้เฉิงเอินเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของหานเย่ด้วยตัวเอง เจ้าว่า นางจะหักหานใจทำได้ลงไหม
เช่นนั้นใต้เท้าควรจะไปดูใต้เท้าเหรินหรือไม่เจ้าคะ